ครับผมครับวันนี้นี่ข่าวนี่รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะ
อืม
โอ้โห burn ไปเยอะมากหลังจาก Mobile World Congress
ใช่ช่วง Mobile World Congress นี่คือเผาข่าวจนคีย์บอร์ดไหม้ครับ
นะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ไม่มีมือถืออะไรเปิดใหม่ ยกเว้นมือถือที่ตอนนี้ขายใหม่ๆ นี่ตัวนี้เลยครับ
อืม
OPPO R9s ครับในหลังจากที่เปิดจองกันมาสักระยะหนึ่งนะฮะมีงานเปิดตัวกันไป
อ่ะ
เปิดจองกันไป ล่าสุดตัวนี้ส่งมอบแล้ว เมื่อวานนี้วันแรกครับ
โอ้
ที่ส่งมอบสำหรับคนที่จองนะฮะพี่หลามครับ
โอ้รับแล้ว
นะฮะราคา 14,900 ครับรับมอบเมื่อวานและเมื่อวานเป็นวันแรกที่ขาย และหลายๆคนต้องเสียดายครับที่ว่าไม่ได้จองล่วงหน้าครับ
อืม ทำไมฮะ
เอา
เพราะคนที่จองล่วงหน้าจะได้กล่องนี้ครับอาจารย์สุประเดช
นี่ครับผม
เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไงสำหรับคนที่จอง
โอ้โห
นี่เขียน R9s now is clear
สโลแกนเขาเลยกล้องเขาสุดยอดเดี๋ยวมาดูอันนี้ของ
นี่
เปิดมาดูฮะ
แถมเขานี่ครับ
โอ้โห
มีหูฟังบลูทูธครับนี่ wristband นะฮะทดลองออกกำลังกายนะ
ฮะ ฮะ
wearable นะครับแล้วก็มีนี่ครับ
ไม้เซลฟี่
ไม้เซลฟี่
ไม้เซลฟี่นะฮะโอ้โหแล้วยังไม่พอครับอาจารย์สุเดชมีอีกอัน
โอ้โห
ฮะ
หนึ่งนะฮะ
ฮะ
นี่ครับอันนี้จะเป็นตัวบัตรรับประกันครับ
อะไรฮะ ครับผมรับประกันพิเศษไงครับ
คืออย่างนี้ครับเขาเขียนเอาไว้ว่าเดี๋ยวนะขออนุญาตถอดไป
ครับเฮ้ยสายตายาวแล้วเหรอ
โอ้ยนี่ทำท่าอ่านแบบเดียวกับคุณสรยุทธ์เลยอะ
ครับ
ประกันหน้าจอแตกนาน1 ปี
โอ้โหอันนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะสมมติว่าอาจารย์สุเดชใช้ไปตกหัว
ฮะ เฮ้ย
เอ้า
แตกอย่าปาดิ
เคไหม
เอ้า
อย่าปาจะปาทำไม
เอ้า
ปานี่ไส้หลุดออกมาแล้ว
ครั้งที่สามนี่พนักงานเขาชักปืนยิงคุณเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าใช้แล้วเกิดอุบัติเหตุตกแตกนะฮะจริงๆแล้วแตกยากเพราะว่าตัวนี้ใช้กระจก
อืม อ่า ใช่
Gorilla Glass
5เลยนะ
โอ้โหแข็งแรง
5แต่ถ้าจกแจงนะตกแตกเขาเปลี่ยนจอให้เลย
ฮะ
ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะ
เอ อ
ติดกระจกแบบกระจกนิรภัยก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งอีก
นี่
สมมติถ้าเกิดกระจกนิรภัยแตกก่อนก็เปลี่ยนกระจกนิรภัยถ้าแตกทั้งคู่ก็เปลี่ยนทั้งคู่ฟรี
อ่ะ โอ้โหย
แล้วรับประกันเครื่องนะเป็น1 ปีกับ6 เดือน
ใช่
ปกติชาวบ้านเขาปีเดียวไง
ใช่
นี่ไปเป็นปีครึ่งเลยนะ
สุดยอดนะ
เฮ้ยมันสุดยอดขนาดนั้นเลยอะ
ฮะ นะฮะทีนี้มาดูนะครับพี่หลามครับอาจารย์สุเดชครับน้องมาย่าฮะนี่ครับ
ฮะ
R9s ครับ
เป็นไงฮะ
โอ้โหดีไซน์สวยมาก
ครับครับ
บางนะ6 มิลกว่าเองนะฮะแล้วโอ้โห body ด้านหลังอ่ะอันนี้เป็น
ครับ
unibody โลหะพอดีผมไม่ได้ลอกพลาสติกหนอกนะมันจะบอกว่านี่
ครับ สะท้อนมากเลย
มาไหมฮะขอปรับนะฮะ
ฮะก้มลงนิดนึงครับพี่นิว เนี่ยฮะ
ตัวนี้จะบอกว่าเป็น Dual SIM ครับ
ครับ
อ่ะ
นะ Dual SIM ที่เป็นไฮบริดนะครับจะใส่
ฮะ
Memory ก็ได้ใส่ซิม2อันก็ได้
ครับ
อืม
ซิมตัวนี้ซิม2ก็เป็นไฮบริดเป็น 3G ด้วย
อืม
Standby 3G ซิมแรกเป็น 4G นะเป็น Nano SIM ครับ
ฮะ ครับ
ด้านหลังนี่กล้อง 16 ล้าน
โอ้โห
มีไฟแฟลชแล้วนี่เห็นเส้นไหมฮะ
ฮะฮะ
เขาดีไซน์เนี่ยเพื่อให้รับเสาอากาศรับได้ดีขึ้น
อาเทน่าอาเทน่า
antenna นะ
ฮะ
แทนที่เป็นปื้ดใหญ่ๆนะทำเป็นแบบว่าดูนะดีไซน์สวยงามลงตัว
โอ้ ละเอียดดีนะ
นะครับผมด้านหน้านี่ก็มีกล้องหน้า 16 ล้านเหมือนกัน
ครับครับ
หน้าหลัง 16 ล้าน
อ่ะ
นะฮะกล้องหน้านี่ f-stop 2.0 กล้องหลังนะฮะ
ฮะ
f-stop
นี่
1.7 ใช้เซ็นเซอร์นะ
1.7 เลยเหรอ
1.7
1.7 นะใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 398 ที่พัฒนามาเอกสิทธิ์เฉพาะ
ฮะ
Oppo
สุดยอด
Sony พัฒนามาให้โดยเฉพาะเลย
โอ้โหเป็นเลนส์ที่สว่างมาก
นะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์นะเป็น Dual PDAF เพราะฉะนั้นโฟกัสเร็วมาก
ฮะ
นะครับผมนะ
คล้ายๆดูพิกเซลใน Canon เลย
ถูกต้อง
อ่า
คือใช้พิกเซลแบ่งครึ่งแล้วทำเป็น
ครับผมนะครับ
PDAF คือเป็น Phase Detection
ครับ
อ๋อทำเป็น PDF ก็คือแบบว่าเอาไว้อ่านการ์ตูนใน
PDF
เดี๋ยว นั่นมันเอกสาร อยู่ไกลด้วยจิ้มตาไม่ถนัด
นะครับหน้าจอนี่ 5.5 นิ้วนะ ตอนนี้ถือว่าไซส์ที่แบบว่าเหมาะมือมากๆ 5.5 นิ้ว
ฮ่า
Full HD นะฮะ
ฮ่า
แล้วก็เป็นจอ AMOLED ด้วย
ครับ
โย
นะฮะ CPU เป็น Snapdragon 625
อืม
อืม
2.0 GHz
ดี
นี่ speed จัดเต็มเลยนะฮะ
ดีมาก
แรม4 GB ROM 64 ใส่ Memory Card ได้ถึง 256
โอ้ นั่น
นี่
นะครับผมกระจก Gorilla Glass
ครับ
ห้าด้วย
นะที่บอก 5 นะครับ
ห้า
ความบางเพียง 6.6 มิลลิเมตร
โอ้โห
โอ้โห
จับแล้วบอกว่าเหมาะมือมากๆ
sleek มากๆนี่
แล้วยังมี VOOC Flash Charge ถ้าดูในกล่องเขานะฮะ
ครับ
นี่แพ็กเกจเขานะ เปิดมาข้างบนนี้ก็เป็นในตัวนี่เนี่ยแพ็กเกจเขานี่
ห้า
มีสายเคเบิลนะ
ห้า
ดูนะยิงมาเป็นยวงเขาออกแบบดีไหม เขาแบบรัดมาเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> รัดมาเป็นทรงนี้เลย
เออนะ
คือสายเคเบิลพวกนี้ตัวนี้เป็นสายชาร์จที่เป็นเอาไว้ใช้แบบ quick charge แบบ VOOC Charge โดยเฉพาะ
แล้วนี่หูฟัง
ซึ่งจะหนามาก
หูฟังมาในถ้วยเนี่ยฮะ
ดูหูฟัง หูฟังมาทั้งด้วยอย่างนี้เลย
อ๋อเออดีนะเอาไปทั้งถ้วยนี้ได้เลย
เออดูสวยไหม แพ็กเกจดี แล้วนี่
เอ้า
น้องขอเติมน้ำจิ้มเพิ่มหน่อย
ฮะนี่เป็นตัว
ฮะ นั่นไง
charger นะ
ฮะ
นี่
VOOC Flash Charge
นี่
ชาร์จ 5 นาทีพูดได้อีก
ฮะ
2 ชั่วโมง
โอ้โห
นะฮะนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็
เธอเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ3 นาทีเธอรอฉัน5
นะ
นาทีเดี๋ยวฉันคุยต่อได้2 ชั่วโมง
โอ้โห
เป็น Android Marshmallow 6.0 นะ แบตเตอรี่ 3,010 มิลลิแอม
เยี่ยม
มาดูระบบเมนูก็สไตล์ Oppo ถ้าใครเคยใช้นะฮะไปดูนิดหนึ่ง
ครับ
ระบบเมนูสไตล์ง่ายๆ ใช้ง่ายๆ คือปัดอย่างเดียว
อ๋อ OS Color
ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
ไอ้พวก ไอ้ wrap drawer ไม่ต้องนะครับ
ไม่มีแอป Drawer ไม่มี
จุดเด่นเนี่ยก็คือเขาใช้ Customize ตัว Android UI ทำให้ดูง่าย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เด่นสุดๆก็เรื่องกล้อง
นี่เลยถ่ายนาง
นี่
นี่เรื่องกล้องนะฮะกล้อง 16 ล้านนะครับผมนะฮะคือเขาบอกว่าจาก
แบบของเราเลยนี่นางแบบนะโพสหน่อยโพสนั่น
research เขาบอกว่า Oppo ทราบว่าลูกค้าเนี่ยเวลาถ่ายรูปเนี่ยกลัวที่สุดคือกลัวภาพเบลอ
อ่
ใช่
รีบถ่ายแล้วเบลอไง
า
อ่า
แต่ตัวนี้เนื่องจากใช้ตัว Dual PDF Auto
อ่าฮะ
Focus
ฮะ
ทำให้การจับภาพนี้เร็วมาก
ครับ
จากนั้นเนี่ย moment ที่ถ่ายปุ๊บเนี่ยโฟกัสมันจะเร็วปุ๊บถ่ายภาพทันที
อืม
ถ่ายได้แน่นอนโฟกัสได้แน่นอน
นะฮะ นะครับไปดูภาพที่ถ่ายไว้บ้างดีกว่า
มาดูครับ
นะนี่ไง
นี่เป็นไงโอ้โห
นะฮะ
ไม่น่าเชื่ออุ้ย
อันนี้กล้องหน้า
เลนส์วายมากอ่ะ
โอ้โหกล้องหน้าแต่เป็นอะไรฮะเป็นลักษณะที่ว่ากล้องหน้าแบบพาโนรามา
แล้วดูหน้าหนู
เหรอ
คือถ่ายแล้วพลิกข้อมือนิดนึงมันก็จะเก็บได้กว้างขึ้น
อู้เหมือนเลนส์วายเลย
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะก็จะกว้างขึ้นนี้โอ้โหดูดิ
เจ๋งมากโอ้โห
หน้านี่มองมองนะฮะ
เป็นนักห่วงนี่หน้าเป็นแลนมากเลยนะฮะ
ดูนะฮะ กล้องหน้าอันนี้แบบถ่ายแบบว่าไม่ตกแต่ง
นี่หน้าปกตินะฮะ
ไม่ตกแต่งอะไรนะฮะ
นะฮะนี่หน้าสดนะฮะหน้าสด
พอแบบว่า แบบเปิดโหมด beauty
โอ้โห
นี่
นี่มันน้องชายคุณพิรพลชัดๆ
ผม
อันนี้ไม่ใช่บอกว่าไปแต่งหน้าทีหลังนะ
ว่านี่นะ เราน่าใช้คำว่า before after แล้วก็ใส่โลโก้สถานเสริมความงามได้อะ
นะแล้วก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ระดับ 4K เลยนะ
นี่
อันนี้ระดับ
โอ้โห
4K เลย
โอ้โห
กล้องหลังนี่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้กล้องหน้านี่ถ่ายวิดีโอ
คมกริบคมกริบ
Full HD
คมกริบเลยเดี๋ยวโอ้โห
นะครับผมนะฮะ
ฮะ
กล้องก็สามารถมีเปิดได้หลายโหมดนะ
ครับ
อาทิเช่นโหมดก็เรียกว่าโหมด Pro
ฮะ
นี่โหมด Pro
หมดปรับทุกอย่างด้วยตัวเอง
โหมดปรับทุกอย่างเรียกว่า manual หมดนะครับสามารถปรับชัตเตอร์ได้สูงสุดถึง
ครับ
16 วินาที
อืม
ฉะนั้นเนี่ยไปตั้งแล้วถ่ายดวงดาวอะไรเงี้ยก็ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายแสงเหนือได้
นะครับผม
อือ
56
นะ
หือ
วิ
แสงเหนือเสือใต้
แล้วถ่ายเสือใต้ได้ไหม
ได้ด้วย
เอาให้ครบมา
ถ่ายวิดีโอแบบ time-lapse ได้อีก time-lapse คือถ่ายแล้ววิ่งเร็วๆอะไรเงี้ย
อือหือ คือถ่ายแล้วก็หลับไปเลย
อ่า
time-lapse ประมาณ
นั่นมันไทม์หลับ
เจอทีพอตอนเช้า
นะครับก็จะมีโหมดต่างๆมากมายนะฮะโหมดแบบเช่นโหมดกรองสีอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
อยากได้แบบ
กองสีอะฮะ
กรองสีไม่ใช่
นี่โอ้
เป็นยังไง
ตอนกีฬาสีอยู่สีอะไรครับ
อย่างเงี้ย เนี่ยขาวดำอย่างเงี้ย
ยิงปุ๊ก
ประมาณขาวดำอย่างเงี้ย
ฮะ
ประมาณขาวดำโพอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้โห มายาคลาสสิกมาก
นะครับ
อือหือ
มีหลากหลายเฉดนะฮะ
ยอด ฮะ
กล้องถือว่าเด่นแล้วก็เล่นง่ายครับปุ่มตัวนี้ก็เป็น Fingerprint Scan
ฮะ
และขณะเดียวกันเนี่ยยังเป็นปุ่ม back ได้ด้วย
ฮะ
สมมุติเข้าไปเมนูต่าง
ฮะ
แล้วเราก็ back
อ๋อเป็นปุ่ม 4
อ่า
ออกไปเลยออก
way
home ไปเลยว่าก็ประมาณอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ
ฮะ โอ้ดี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 ครับ
เอา back ได้ด้วยจริงๆไปตั้งค่าได้
ครับ ครับ
นะครับผมนะฮะก็ใช้งานง่ายแล้วก็เยี่ยมประสิทธิภาพสูง
ฮะ ประสิทธิภาพ ดีเยี่ยม
นะครับราคาเพียง 14,600 14,900 บาทนะครับตอนนี้ก็เริ่มวางตลาดแล้ว
14,900 บาท ฮะ
ขายดีมากตอนนี้เช็คเรตติ้งเช็คจากดัชนีห้างเซ้ง
ครับ
ฮะ ฮั่งเส็งเดี๋ยวฮ่องกงเลยฮะ
นะครับ ขายดีมากเลยนะฮะ
ขายดีมาก
ครับผมตอนนี้ร้านค้าต่างนี่โอ้โหของไม่พอเลย
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีงาน Commart อีก
มีคอมมัน
Oppo เขาไปออกอีกเวลาออกงานเอ็กซ์โปแบบนี้ Oppo นี่เขาเป็นเจ้าแบบว่าซื้อ1 อย่างแถม
ครับ ของแถม
แถมอยู่
28 อย่าง
โอ้โห
ใช่
ต้องเอารถกระบะมาขนกลับ
ของแถมอลังการ
คือมาเป็นเข่งสัมปทานไอ้สังฆทาน <laughs> นะฮะ
สุดยอดได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
อย่างนั้นเลย ไปดูคะแนนนิดนึงครับได้
นี่
4.56 ครับผมนะ
4.56 ดาวนะฮะ 4.56 ดาว
ดีไซน์สวยมากถ้าใครไปจับจะรู้สึกว่าค่อนข้างเบามากนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานแล้วใน
ฮะ ยอดเยี่ยม
เคสในกล่องมีเคสใสมาให้ด้วย
อื
ในอะไรต่างๆพร้อมมากนะครับผมนะฮะแล้วนี่นะโทษนะอีกทางนึง
ม ฮะครบเครื่องเลยนะฮะ อะไรฮะ
ติดกระจกกันรอยมาจากโรงงาน
ครับ
กระจกกันรอยปกติไปติดเองใช่ไหม
ใช่
อันนี้ติดมาจากโรงงานเลย
อ๋อติดมาให้เรียบร้อยเลย
โอ้ดีมากเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆไปตามร้านจะไม่มีอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จริง
จะไม่มีกระจกให้ใส่
ใช่ใช่
หลายๆครั้งพอซื้อปุ๊บใช่ไหมฮะเดี๋ยวหาเคสก่อน
ต้องรอ
อ่า
ใช่
หากระจกก่อน
เดี๋ยวหากระจกก่อน
อ่า
ต้องรอ
คืออันนี้แกะปุ๊บใช้เนี่ยออกบ้านไปเลย
นี
นะฮะง่ายมาก
่
set up แป๊บเดียวแล้วออกบ้านไปเลยนี่ติด
ยอด
ฮะ
กระจกกันรอยมาเรียบร้อย
ใช่ใช่
นี่เคส
นะครับผมนะฮะ
แล้วบางคนทะเลาะกันนะแฟนเอาเฟี้ยงทะลุกระจกบ้านนะฮะคุณเคมได้เฉพาะกระจกหน้าจอคุณเคมกระจกบ้านคุณไม่ได้นะครับ
ครับผม นี่อันนี้เขามีกระจกเนี่ยเคลมได้เลยนะฮะส่วนอย่างอื่นไปเคลมเอาเองจัดการเอาในชีวิต
ฮ่า ขอบคุณ Oppo ประเทศไทยด้วยนะคร
ครับผม
ครับผม
ับนะครับ